อันนี้ที่เพาะอะไรนะกระดาษทิชชู่
ใช่ อันนี้เพาะในกระดาษทิชชู่
หนึ่งคืนผ่านไป งอกไหม
ผมเริ่มสาธิตด้วยวิธีการปักเมล็ดพันธุ์ลงในฟองน้ำ โดยเลือกใช้เมล็ดพันธุ์กรีนโอ๊กและเรดโอ๊กสีม่วง โดยที่เราจะใช้ด้านแหลมเรียวของเมล็ดปักลงในฟองน้ำ ซึ่งนั่นเป็นทิศทางที่รากจะแทงออกมา
คนขี้ก็ตาม
นำฟองน้ำที่นวดหรือแช่จนอิ่มน้ำใส่ลงในกระบะเพาะ แล้วเริ่มทดสอบสายตากันได้เลย ปักเมล็ดลงในช่องของฟองน้ำด้วยความลึกประมาณครึ่งเมล็ด เมื่อเมล็ดงอกแล้วรากจะทะลุลงด้านล่างของฟองน้ำ และส่วนที่เหลือด้านบนของเมล็ด ก็เพื่อให้ใบของสลัดได้กางออกมา หากเราปักลึกเกินไปอาจทำให้เมล็ดเน่า และจะทำให้อัตราการงอกลดน้อยลง วิธีนี้อาจไม่เป็นที่นิยมของคนที่ปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ เพราะถ้าหากเมล็ดไหนที่ไม่งอกอาจทำให้เราสูญเสียฟองน้ำและสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ แต่ถ้าลองทำดูแล้วอัตราการงอกเป็นที่น่าพอใจ จะถือเป็นการลดขั้นตอนและระยะเวลาในการบ่มเมล็ด เมื่อปักเสร็จเรียบร้อยให้ใช้ฟอกกี้ฉีดพรมด้านหน้าฟองน้ำ
นี่จะหมด
จากนั้นให้ตั้งไว้ในร่มเพื่อเฝ้าดูการงอกต่อไป วิธีบ่มเมล็ดเราต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มนิดหน่อย โดยการใช้กระดาษทิชชู่พับลงในกล่องที่มีฝาปิด จากนั้นเทน้ำลงไปให้ชุ่ม เสร็จแล้วให้เราตะแคงกล่องเพื่อรินน้ำที่ขังออกให้หมด ก็จะได้ความชื้นที่สะสมในกระดาษทิชชู่อย่างพอเหมาะ จากนั้นให้เราเริ่มเรียงเมล็ดลงบนกระดาษทิชชู่ โดยการหั่นเมล็ดไปในด้านทิศทางเดียวกัน วิธีนี้อาจทำให้เราใช้งานสายตาน้อยลงจากวิธีการปักเมล็ด แต่สิ่งที่เพิ่มมากขึ้นนั่นคงเป็นการใช้สมาธิ เพราะเวลาที่เราเรียงเมล็ดต้องเว้นระยะห่างให้เท่ากันพอสมควร นั่นเป็นเพราะเราเว้นช่องว่างเพื่อให้รากได้งอกออกมา ขั้นตอนต่อไปหลังจากรากได้งอกออกจากเมล็ด เราก็ต้องแยกเมล็ดไปปักในฟองน้ำอยู่ดี และมันเป็นเหตุผลที่เราต้องเว้นช่องว่างในการเรียงเมล็ด เพื่อความสะดวกในการคัดเลือกของขั้นตอนการปักเมล็ดต่อไป เสร็จแล้วให้เราปิดฝาและนำไปแช่ในตู้เย็น หลังจากผ่านไปหนึ่งคืน ผมตรวจเช็ควิธีการบ่มเมล็ด และผลที่ได้ยังไม่มีเมล็ดไหนที่มีรากงอกออกมา จากการตรวจสอบด้วยสายตาพบว่าเมล็ดมีการอิ่มน้ำ และพร้อมที่จะงอกในอีกไม่นาน แต่กลับกันอีกด้านหนึ่งดูเหมือนว่าวิธีการปักฟองน้ำจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลง
อันนี้งอกแล้ว
ในถาดที่ผมใช้วิธีปักเมล็ดลงฟองน้ำในระยะเวลาที่เท่ากันหลังจากผ่านไปหนึ่งคืน เมล็ดมีการงอกออกมา โดยการแทงรากลงในฟองน้ำเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งหลายคนไม่ค่อยใช้วิธีนี้ในการเพาะเมล็ด รวมถึงตัวผมเอง นั่นทำให้หลายคนสงสัยว่าเราจะใช้วิธีการบ่มเมล็ดไปเพื่ออะไร แต่ทุกอย่างย่อมมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกัน ซึ่งผมจะพิสูจน์เหตุผลในการบ่มเมล็ด เพื่อหาข้อดีของมันต่อไป จากนั้นผมจะปิดฝาและนำกล่องไปตั้งในอุณหภูมิห้องที่ปกติ โดยให้ด้านที่รากของเมล็ดจะงอกทิ่มลงกับพื้น เพื่อเป็นการลดปัญหาที่รากจะหงิกงอและพันกัน เมื่อผ่านไปสองคืนรากของวิธีการบ่มเมล็ดได้งอกออกมาอย่างสวยงาม และนี่คงเป็นผลตอบแทนของการใช้สมาธิในการเรียงเมล็ด รากที่งอกออกมามีความตรงและไม่พันกัน ทำให้ง่ายต่อการปักเมล็ดลงฟองน้ำ อีกด้านหนึ่งในการปักเมล็ดลงฟองน้ำทันที มีการงอกใบออกมาสีเขียวให้เห็นอย่างเด่นชัด ซึ่งถือเป็นการงอกที่รวดเร็วกว่าการบ่มเมล็ดพอสมควร นำฟองน้ำมาแช่น้ำและนวดให้มีความชุ่มน้ำ จากนั้นใช้อุปกรณ์ในการคีบ ซึ่งแล้วแต่ว่าใครจะสะดวกแบบไหน ส่วนผมคงเป็นสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าแหนบ นำรากปักลงในฟองน้ำ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็ทำแบบเดียวกันกับวิธีปักเมล็ดลงฟองน้ำ แต่อาจจะแตกต่างตรงที่ว่าเราต้องระมัดระวังไม่ให้รากขาด แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นคือการทรมานสายตา เมื่อปักเสร็จแล้วให้ใช้ฟอกกี้ฉีดบริเวณด้านบนของฟองน้ำ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เปลือกของเมล็ดแตกออก จากนั้นเติมน้ำลงไปในถาดด้วยวิธีการยกฟองน้ำขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้หน้าฟองน้ำสัมผัสน้ำโดยตรง ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่ให้เกิดตะไคร่น้ำเวลาเรานำต้นกล้าออกรับแสงแดด ให้เติมน้ำจนเกือบเต็มถาดเพื่อเวลาที่รากงอกออกมายิ่งเราลอยน้ำลึกเท่าไหร่รากก็ยิ่งจะยาวเท่านั้น และเป็นการป้องกันไม่ให้ขอบของถาดเพาะบดบังแสงแดด เพราะพืชทุกชนิดรวมถึงผักสลัดต้องการแสงแดดในการสังเคราะห์แสงและเจริญเติบโต หากไม่ได้รับแสงแดดที่เพียงพออาจทำให้ต้นกล้ายืดและอ่อนแอ เมื่อเสร็จขั้นตอนนี้ให้นำไปวางรอรับแสงแดดในตอนเช้า และตอนเช้าผมตรวจสอบอัตราการงอกของเมล็ดในการเพาะทั้งสองวิธี มันทำให้ผมรู้ว่าวิธีการบ่มเมล็ดมีข้อดีอย่างไร
นี่ไม่งอกประมาณ เก้าเมล็ด ถือว่างอก เท่าไหร่วะ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะเราเพาะร้อยเมล็ดใช่ไหม
ข้อดีของวิธีการปักเมล็ดลงฟองน้ำนั่นคือการงอกที่รวดเร็ว แต่แลกมาด้วยอัตราการงอกแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ และนั่นทำให้ผมเสียฟองน้ำไปประมาณ ยี่สิบห้า ช่อง แต่ผมแก้ไขด้วยการนำเมล็ดขึ้นช่ายมาโรย และนี่เป็นข้อดีและข้อเสีย ส่วนใครจะเลือกเพาะวิธีไหน ก็ให้เลือกตามความถนัดของตัวเรา